คือตอนนี้ต้องบอกว่า โอ้โห ข่าวแบบ ตามข่าวตั้งแต่เรื่องคลิปเลยเนาะ
อืม
ประเด็นเรื่องคลิปหลุดที่มี
คลิปพลังประชารัฐ
เอ่อที่มีเสียงคล้ายพลเอกประวิตรนะ หรือ
ค่ะ
คล้ายบุคคลที่อยู่เราต้องบอกว่าคล้ายเพราะว่าเจ้าตัวเขายังยืนยันว่าเป็น
ค่ะ
เอ ไอนะคะ
เพราะเรายังไม่อยากไปร่วมในวงของการถูกดำเนินคดีใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวไปโดนถูกดำเนินคดี แต่ว่าพูดได้ว่าคล้าย ทีนี้อย่างที่เราพูดไปนะคะว่าจะเป็นคลิปจริงหรือเป็น
ค่ะ
เอ ไอ อะไรก็แล้วแต่มันไม่สำคัญเท่ากับประชาชนน่ะเขาเชื่อหรือไม่เชื่อว่าเป็นจริงหรือไม่จริง
อืม
ซึ่งก็ต้องพูดเลยนะว่าใครจะตอบแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าคนไทยอ่ะกินข้าว
เออเอาจริงๆอ่ะ
<laughs> อืม
ตั้งแต่ทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยออกมายืนยันเนี่ย
นั่นก็จบแล้วอ่ะ อืม
มันก็จบแล้วล่ะ
ใช่ใช่ คือข่าวนี่โอ้โห
อืม
ข่าวเกี่ยวกับเรื่องคลิปของพลเอกประวิตรนี่ขึ้นมาแข่งกับน้องหมูเด้งเลยนะ <laughs> ไปน้องหมูเด้งได้ไงเนี่ย
นี่มีความพยายามจะเปรียบเทียบใช่ไหมคะ คือจริงๆเราเรื่องหนึ่งที่ชัดมากเลยนะ
ไม่ใช่ น้องหมูเด้งน่ารัก
คือคนการเมืองนะ
อือฮึ อืม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าพูดโกหก
อืม ใช
พลังป่ระชารัฐครั้งนี้ออกมาปุ๊บปฏิเสธทันทีแบบปฏิเสธก็แบบไม่เต็มเสียงอ่ะ
ใช่ ใช่ ออกตัวแบบเขาเรียกว่ากินปูน
เออแต่ว่า
อืมแบบนั้นเลยอ่ะ
ไม่ฉลาดเป็นอย่างมาก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องเผชิญหน้าเราต้องพูดความจริง
ใช่
เพราะเขาปล่อยมาเนี่ยคุณต้องรู้ว่ามันต้องมีเยอะกว่าที่คุณเห็นอยู่แล้ว
โดยเฉพาะนั่นล่ะ ใช่ใช่นะคะก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันก็คงจะมีการปล่อยออกมาเพื่อที่จะโอเค
เออ
หลายคนอาจจะมองว่าเป็นการต่อรองทางการเมืองอะไรบางอย่างนะ
ค่ะ
ถ้าคนจะมองว่าเป็นการปล่อยออกมาจากฝั่งร้อยเอกธรรมนัส ซึ่งเจ้าตัวร้อยเอกธรรมนัสเองเนี่ย
อืม ก็ปฏิเสธนะ
ก็บอกไม่เกี่ยว แล้วก็เป็นคนที่เคยเตือนพลเอกประวิตรแล้วด้วย
ค่ะ อืมอืม
เรื่องของการใช้โทรศัพท์แบบเปิดสปีกโฟนเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าคุณธรรมนัสเนี่ยเป็นคนบอกเองนะ บอกว่าเตือนท่านเนี่ย เตือนลุงมาตลอดเลยว่าให้ระมัดระวังถูกแอบอัดเสียง
ว่าระวังถูกแอบอัดอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะ ก็
อืมอืมอืม
ก็ออกมา ทีนี้หลายคนก็มองว่า อ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นกวนของฝั่งคุณธรรมนัสเองเป็นคนปล่อยมาจริงเนี่ย เพื่ออะไรใช่ไหม ก็มีการวิเคราะห์ว่า
อืม
อ่ะ เป็นไปได้ว่ากลุ่มของคุณธรรมนัสเอง ที่เขาเรียกว่าเขาก็แยกกันอยู่เป็นคนละฝั่งกันแล้วอ่ะ แต่ยัง ยังไม่สามารถที่จะออกจากพรรคได้ อาจจะเอาเรื่องนี้มาเป็นการต่อรองว่าขับให้ขับซะ ถ้าไม่ขับเดี๋ยวจะมีคลิปปล่อยออกมาอีก
อ๋อ
อันนี้มีการวิเคราะห์กันอีกมิติหนึ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
แต่จริงไม่จริงดิฉันไม่รู้
แต่อย่างไรก็ดีก็คงจะได้รู้เร็วๆนี้ว่าใครเป็นคนทำนะ
ค่ะ
เพราะว่า
ใช่
ตัวสื่อต้นทางถูกดำเนินคดีแล้ว อันนี้ต้องยืนยันว่าการแอบอัดเสียงปล่อยยังไงก็มีความผิดนะคะ
อืม ผิดแน่นอนใช่
แล้วก็ผิดทั้งผิดต่อมนุษย์ด้วยกัน แล้วก็มีความผิดในทางกฎหมายแต่โอเคในฐานะสื่อนี่อาจจะมีช่องทางเอาตัวรอดยังไงก็ไปว่ากันในเชิงคดีความ
อืม อืม ก็ว่ากันใช่
นะ แต่เมื่อมันต้องมีการสืบแล้วอย่างน้อยเขาก็จะต้องบอกแหละว่าคลิปนี้ได้มาจากใคร
อืม
มันก็สืบต่อกันไปได้เป็นทอดๆอะเนาะ
ใช่ ทีนี้ก็ไม่รู้หรอกว่าใครใครจะเสียมากกว่ากันนะ
อืม ค่ะ
ระหว่างคนปล่อยคลิปกับคนที่ถูก ถูกอยู่ในเนื้อหาของคลิปอ่ะ
โดยเนื้อหาก็คงคนถูกปล่อยอะเนอะเพียงแต่ว่าเสียแค่ไหนเพราะว่าแต่เดิมเครดิตก็ไม่ได้เยอะไหม
อ่าใช่ อืม อืม
แล้วเรื่องที่อยู่ในคลิปเหล่านั้นโบโบคิดว่าเป็นเรื่องที่คนก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีอยู่หรือเปล่า
ก็เป็นเรื่องในอดีต ผ่านไปแล้ว แต่ว่ามันก็สะท้อนสะท้อนภาพบางอย่างที่คุยกันว่ามันอาจจะซ้อนสะท้อนถึง
อ่า ค่ะ
passion
อ๋อ
ของของ ของพลเอกประวิตรก็ได้ ถ้า ถ้าคลิปนั้นเป็นการพูดคุยกันจริง
ค่ะ
มันก็จะมีการเชื่อมโยงไปถึงความพยายามในการจะทำให้เก้าอี้นายกมีปัญหาในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเพราะว่า
ค่ะ อ่าฮะ
passion นี้หรือเปล่าอ่า
อ่า
มัน มันก็ถูกนำมาต่อจิ๊กซอว์ได้
มันไป confirm การวิเคราะห์หลายๆครั้งใช่ไหมคะอืม
อ่าใช่ใช่อ่า แต่สุดท้ายเรื่องนี้มันจะนำไปมีบทสรุปแบบไหนก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนก็ต้องติดตามไปพร้อมๆกัน
ใช่ใช่แต่มันมันมีมุมหนึ่งที่แบบว่าอยากชวนให้ได้มองย้อนไปในอดีตนิดนึงนะคือคลิปหลายๆคลิปมันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมันก็บ่งบ่อกว่าโหเขามีเงินเยอะมากๆเลยนะ
นะ อืม อ่าใช อืมอืม
แต่ถามว่าเงินเยอะมากๆนะมันสะสมมาตั้งแต่ช่วงไหนอะ
ใช่ใช
ถ้าย้อน่ไปเนี่ยในยุคคสชพลเอกประวิตรมีอิทธิพลอยู่ในตำแหน่งที่มีอิทธิพลสูงมากๆนะคะ
คุมกลาโห มนะ เออ
อ่าเป็นเวลาต่อเนื่องกันหลายปี
คุมกลาโหมเป็นสิบปีเลยนะ ตอนนั้นน่ะ
ใช่ คือยุคคสชห้าแล้วก็มาบวกอีกสี่
ใช่
แล้วแล้วในยุคคสชนั้นเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานการสรรหาสวนะคะ
อ่าใช่
อ่าก็และอื่นๆอีกมากมายอืม
เออนะก็อีกเยอะแยะหลายมิตินะ ที่ ที่ต้องดูกัน
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าคลิปหนึ่งอ่ะ ที่เป็นที่ปลัดมหาดไทยออกมายอมรับเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นการ confirm เลยนะว่าระบบราชการพังพินาศมากเลยนะ ที่ ที่กลายเป็นมีเรื่องแบบนี้กันนะ
ซึ่งก็เหมือน no surprise ไหม
อืม ใช่
อ่าแต่อันนี้คนอ่าหนึ่งหนึ่งบุคคลที่ที่ออกมาบอกว่ามันเปลี่ยนไปแล้วก็คือท่านอนุทิน
อืม
เพราะว่าบอกว่ามันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช
อัน่นี้เกิดขึ้นในยุคก่อน
อือฮึ
ก็เหมือนกับว่าจะยืนยันว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
ค่ะก็ลองดู
นะอ่ะ